สวัสดีครับ มาภารกิจเร่งด่วนอีกแล้วครับ วันนี้นะฮะผมบังเอิญขึ้นมาเล่นสเก็ตบอร์ดที่จอดรถนะฮะลานชั้น 7แล้วก็ได้เจอน้องทีดีกับน้องนโมนะฮะ ผมจะเล่นซ่อนหากับน้องเขาแล้วก็ ด้วยความสามารถในการเป่ายิงฉุบของผมนะฮะ เป็นครับ <laughs> เป็นคนหานะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่นับ1 ถึง 50แล้วเดี๋ยวทีดีกับน้องนโมจะไปซ่อน นะฮะเดี๋ยวเราไปตามดูกัน นะครับ <laughs> ยังไม่ได้นับเลย นะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เอาแล้วนะ ไปแล้วครับ ด้วยความสามารถของผมนะฮะในการแอบดูเมื่อกี้นะฮะชั้น 7A น้องๆเขาไม่ได้ลงมานะครับเพราะฉะนั้นข้างบนแน่นอน นะครับ มีกฎอยู่นะฮะเวลาซ่อนนี่ห้ามไปใกล้รถที่กำลังติดเครื่องยนต์นะครับ มันจะอันตรายมาก คุณน้อยสวัสดีครับ คุณน้อยสวัสดีครับ ดีครับ จริงๆอยากจะถามคุณแม่เขาว่าน้องทีดีอยู่ไหนนะครับแต่ว่ามันจะดูเป็นการขี้โกง นะฮะ อ้าวเราเจอเพนนีของอ๋อไม่ใช่ครับเราเจอเซิร์ฟของทีดีนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวอยู่แถวนี้แน่นอน เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเงา เห็นเงานะครับ เอ๊ะเดี๋ยว แวบๆสีชมพูเดี๋ยวเราจะตามไปนะฮะตะกี้ผมเห็นสีชมพูอยู่แถวนี้ ไปดูกันครับไปดูกัน เดี๋ยวจะใช้มุกหลอกน้องๆออกมาดีหรือเปล่า 1 2 3เจนเจ โดนแล้วครับสองคนไม่น่าเชื่อจะเจอทีดีด้วยคุณแม่มอบตัวนะครับคุณแม่มอบตัว นะฮะ รู้ได้ยังไงรู้ไหมครับว่าลุงต้นหาเจอได้ยังไง คุณโผล่มาครับเห็นหูคุณ <laughs> โอเคเกมแรกชนะไปเรียบร้อย รู้สึกยังไงครับโดนจับได้ อ๋อต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ <laughs> อ๋อไม่รู้นะครับโอเคเล่นใหม่เล่นใหม่มา น้องนโมเป็นคนหานะครับคุณแม่ไปแล้วนะครับ ผมจะใช้มุกเดิมนะฮะ หลบทางนี้ ครับ นี่ฮะน้องนโม ไปแล้วนะครับเด็กก็อย่างนี้แหละฮะ
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah.
น้องนโมไปแล้วนะครับ
I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much.
นั่นนะครับ
I think we should have some more fun.
ออกไปตอนนี้
I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah.
เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้แล้ว
Oh, oh, oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah.
น้องนโมอยู่แถวนี้นะครับเสียงฝีเท้าอยู่แถวนี้เอง
We should never let go, so tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
มาแล้วหลบก่อนเร็ว โอ้ยเสียเชยเจอจนได้ เจอได้ยังไงครับ
ก็ น้องหมาเจอแล้วเขาก็บอกว่าดีๆอยู่ตรงฝั่งแล้ว
อ๋อ ใครเป็นคนบอก อ๋อมาม่าบอกใช่ไหมฮะให้มาม่ามาเลี้ยงขนมพวกเราเดี๋ยวนี้
โอเค
ครับโอเคครับแล้วทำไมมันหากันเจอง่ายจังแต่ละคนฮะไม่ไหวเลย เอาละ เกมนี้ถ้าจะง่ายสำหรับพวกเราแล้วครับคุณแม่เป็นคนหา นะฮะเอาละครับเดี๋ยวผมขอฝากชีวิตไปด้วย ที่ดีไปที่ดี นี่ครับตะกี้เล่นกับเด็กตอนนี้เล่นเอ้าคุณแม่แอบดูคุณแม่แอบดู ไปตามน้องไป ไปไหนดีไปไหนดีเร็วที่ดีช่วยหน่อย ถ้าโดนเจอนี่เจอเป็นพวงเลยนะ สู้ไหมครับสู้ไหม ตามไปคุมน้องดีกว่า ทีดีแน่ใจนะครับ เดี๋ยวลุงต้นขอตรงนี้นะ คุณแม่ ไม่รู้คุณแม่นับเลยหรือเปล่านะครับคุณยังไม่ออกมาสักที คุณแม่ยังไม่ออกมานะครับ เดี๋ยวก่อนนะโผล่มาตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมต้องออกมาตรงนู้นใช่ไหม
ใช่
แป๊บนึงนะครับ สงสัยคุณแม่เดินกลับไปหาตรงลิฟต์แน่เลยอะครับ
ยังไม่มาเลยอ่ะ
คุณแม่ยังไม่โผล่มานะครับคุณแม่สงสัยนับถึง 1,000 แน่เลย เอาน้องทีดีเสี่ยงตายทีดีเสี่ยงตาย ฮะ น้องทีดีเสี่ยงตายไปทางนี้แล้วครับ ไหนไหน ทีดีบอกมาแล้ว ยังมองไม่เห็นนะน้องทีดีบอกมา ตายแน่ๆทำไมมาแล้วเอาแล้ววิ่งมาตรงนี้ด้วยเอาไงเนี่ยโดนเป็นพวงแน่ โดนไปทางนู้นไปทางนู้น ผมไม่ได้ เจอพอดีเลยครับโอ้ย ไม่น่าเชื่อพวกเราโดนหลอกกันหมดเลยนะครับ ทีดีไม่อยู่แถวนี้ครับคุณแม่เอาน้องนโมเฉลย สวยแล้วครับ ภาษาอังกฤษเรียก betray อะ เจอการหักหลังครับน้องนโมไม่ชอบพี่ทีดีใช่ไหมครับ อ๋อแล้วทำไมชี้จุดว่าพี่ทีดีซ่อนตรงนี้ครับ พี่ทีดีกำลังจะขับรถหนีไปเลยนะฮะเนี่ย โดนดักไปเรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวจบง่ายๆก่อนละกัน ขอบคุณคุณแม่นะครับ นะฮะน้องนโมนะฮะน้องทีดีนะครับ เดี๋ยวลุงต้นเล่นต่อ